เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง สามสาววง Blysss ส่งเพลงติ๊กถูกติดหูติดใจแฟนๆไปแล้วสำหรับใครที่ถามถึงซิงเกิลที่สองสาวๆเข้ามา spoil เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
เร็วๆนี้ทุกคนจะได้เห็นผลงานเราแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าเป็นซิงเกิลที่มีความแปลกใหม่ที่ทุกคนแบบไม่เคยเห็นเลย ก็เป็นอะไรใหม่ๆ อยากให้ทุกคนรอรับชมค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนการออกเพลงครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าเพลงนี้อาจจะมีกิมมิคเล็กๆ ให้ทุกคนได้รอติดตามค่ะ ก็ใครที่ได้รับฟังเพลงในต้นปีหน้า หวังว่าจะจำท่ากันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำตามเทรนด์กันด้วยค่ะ
อยากปล่อยออกมาให้ทุกคนได้รับชมแล้ว เพราะว่า ไม่อยากจะพูดอ่ะมัน spoil ไม่ได้ แต่ว่าเพลงติดหูมาก ถ้าเต้น ติดใจแน่
มีนัดมาซ้อมกันบ้างเพื่อแบบ เอ่อให้ความแข็งแรงแบบว่าคงสภาพ แล้วก็ทุกครั้งที่เราไปออกงานค่ะ ก็จะพกความแข็งแรงนั้นไปทำให้แบบว่าคงอยู่เรื่อยๆค่ะ
รอติ๊กถูกให้กับซิงเกิลที่สองของสามสาววง Blysss เลยค่ะ